기분 없다 My girl my girl my girl 너랑 같대 My love my love my love 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงยุนอานะครับสมาชิกจากวงโซนยอชิแดหรือว่า Girls' Generation นั่นเองในตอนนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องราวสุดน่าประทับใจหลังจากที่ยุนอานั้นออกมาแชร์ทริคเล็กๆน่ารักน่ารักที่พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับและเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆเลยนั่นก็คือการพับถุงขนมหรือว่าการเก็บถุงขนมที่เราเนี่ยยังกินไม่หมดนั่นเองชาวเน็ตจากเกาหลีนะครับชื่นชมแล้วก็ประทับใจในตัวยุนอามากๆที่เธอนั้นเนี่ยมีความรู้รอบตัวมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นำมันมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในได้ดีมากๆแล้วก็นำมาบอกต่อกับแฟนๆเรื่องราวนี้นะครับก็ได้มีการเกิดขึ้นหลังจากที่ยุนอานั้นนะครับได้มีการออกมาพูดคุยกันกับแฟนๆและเธอนั้นเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กินขนมเหลืออยู่กำลังจะพับถุงขนมเก็บเธอก็เลยได้มีการโชว์นะครับว่าเธอมีความสามารถในการเก็บขนมที่เหลืออยู่เนี่ยให้คงความกรอบไว้ได้นานมากๆหลังจากที่ยังกินไม่หมดก็สามารถพับถุงขนมแบบนี้เพื่อเก็บไว้ได้เลยและแฟนๆเนี่ยก็ประทับใจกันมากๆนะครับกับคำแนะนำของยุนอาก็เลยได้มีการนำเอาคลิปวิดีโอช่วงนั้นของยุนอาเนี่ยมาตัดลงใน Twitter นะครับที่มีชื่อว่า Only Young Life นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าของ Twitter คนนี้เขาก็ได้มีการแชร์คลิปนี้ของยุนอาออกมานะครับแล้วก็กลายเป็นไวรัลในเกาหลีไปเลยเพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยเข้ามารับชมกันอย่างมากมายเลยนะครับเรียกได้ว่ายอดวิวนั้นเนี่ยถล่มทลายตอนนี้เนี่ยเกือบจะ1ล้านวิวแล้วนะครับและหลังจากที่คลิปนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยแฟนๆเนี่ยก็เข้ามารับชมกันมากมายเลยรวมไปถึงชาว Netizen เกาหลีด้วยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับและหลายๆคนเนี่ยก็ทึ่งมากๆกับการพับถุงขนมของยุนอาเพื่อคงสภาพความกรอบความอร่อยของขนมเนี่ยให้นานมากขึ้นหลังจากที่เรานั้นกินไม่หมดนะครับซึ่งยุนอาเธอเนี่ยก็สาธิตวิธีการพับถุงแบบละเอียดมากๆเลยบอกเป็นขั้นเป็นตอนมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้รับชมกันอย่างแบบว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงๆเหมือนเธอนั้นเนี่ยเป็นกูรูเป็นปรมาจารย์ในด้านการเก็บขนมเลยนะครับยุนอานั้นเนี่ยก็ได้มีการสาธิตการพับถุงขนมให้พับจากมุมทั้งสองมุมเนี่ยเข้าหากันแล้วก็พับลงมาเรื่อยๆจนสุดถุงขนมนะครับและให้ขนมที่เหลือนั้นนี่อยู่ในพื้นที่ถุงขนมนั้นเนี่ยให้ได้น้อยที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยนำมุมที่พับอีกมุมหนึ่งเนี่ยออกมาคลุมไว้ให้กลายเหมือนเป็นการปิดปากถุงนั่นเองซึ่งอากาศเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปในถุงขนมได้นะครับแล้วก็ความกรอบของขนมนั้นเนี่ยก็จะยังคงอยู่ยุนอาเนี่ยเธอก็สาธิตวิธีการพับให้ดูแถมยังบอกว่าขนมนั้นเนี่ยก็ยังกรอบและอร่อยแบบนี้เลยพร้อมกับกัดขนมแสนกรอบเข้าไปและชาวเน็ตอีกจำนวนหลายคนเลยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับพูดถึงเรื่องราวนี้บางคนเนี่ยก็ชื่นชมยุนอาว่าเธอนั้นเนี่ยมีความคิดที่สร้างสรรค์มากๆบางคนก็บอกว่านี่มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเพราะว่าปกติแล้วเขาจะใช้หนังยางมัดปากถุงมาโดยตลอดแต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยมันประหยัด มากๆแทบจะไม่ต้องใช้หนังยางเลยแล้วก็ยังคงสภาพความกรอบของขนมเนี่ยไว้ได้นานอีกด้วยบางคนก็บอกว่ายุนอาเธอเหมือนว่าเป็นคนที่รู้เคล็ดลับต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมากมายเลยหลายครั้งแล้วที่ยุนอาออกมาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆแบบนี้กับแฟนคลับแล้วมันก็สามารถนำไปใช้ได้จริงๆบางคนก็บอกว่ายุนอานั้นมี skill การเป็นแม่บ้านที่ดีมากๆปกติที่ดูยุนอาในรายการวาไรตี้ต่างๆที่เธอนั้นต้องไปอยู่บ้านคนนั้นคนนี้มันก็ดูน่าทึ่งมากๆแล้วที่ยุนอาเธอดูเป็นคนที่ทำงานบ้านเก่งมากๆแต่ว่านี่เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ยุนอานั้นเนี่ยเธอใส่ใจนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีชาวเน็ตนะครับที่ออกมาชื่นชมยุนอามากๆแล้วก็ขอบคุณยุนอามากๆที่ออกมาแชร์ trick แบบนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันเพราะว่ามันเป็นการพับถุงขนมที่ทำได้ง่ายมากๆแล้วก็สามารถยืดอายุขนมที่ยังกินไม่หมดเนี่ยให้คงอยู่ได้อีกนานเลยนะครับยุนอาเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมจากชาว Netizen เกาหลีและก็แฟนคลับอย่างเหล่าโซวอนเนี่ยมากมายเลยเรียกได้ว่ายุนอานั้นสมกับเป็นเทพธิดาแห่งการกินจริงๆนะครับนอกจากจะชอบกินมากๆแล้วเนี่ยยังรู้วิธียังมี trick ในการเก็บขนมเก็บของกินให้อยู่ได้นานขึ้นถ้าหากว่ายังกินไม่หมดอีกด้วยสมกับเป็นเจ้าของรายการยำย้ำทีวีมากเลยนะครับสำหรับอิมยุนอาจาก Girls' Generation นั่นเองทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้หรือว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับมีใครที่ได้นำเอา trick เล็กๆนี้จากปรมาจารย์การกินอย่างยุนอานั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มาพูดคุยมาบอกเล่ากันได้เลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราดูคลิปนี้จบเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบไปพับถุงขนมที่เหลืออยู่ในตู้เย็นเนี่ยให้เป็นแบบที่ยุนอาสอนนะครับแล้วก็จะมาดูว่าขนมเนี่ยมันจะยังกรอบมันจะยังอร่อยอย่างที่ปรมาจารย์ยุนอาของเราเนี่ยได้สอนไว้มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับใครที่ลองพับแล้วเป็นเหมือนยุนอาหรือเปล่าก็มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องราวสั้นๆที่แฟนๆนั้นออกมาชื่นชมพูดถึงยุนอากับการสอนวิธีการพับถุงขนมที่เรายังกินไม่หมดนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นไวรัลใน twitter ของเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ตามใครที่เป็นแฟนคลับของยุนอาแล้วก็เป็นโซวอนเนี่ยอย่าลืมมาพูดคุยกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับยุนอากับการสอน trick เล็กๆน้อยๆของเธอแบบนี้กันต่อไปนะครับมารอดูกันว่าหลังจากนี้ยุนอาเธอจะนำเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้ออกมาแชร์ให้แฟนๆเนี่ยได้ดูได้รับชมกันอีกหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับยุนอาแล้วก็ Girls' Generation เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเพราะเชื่อนะครับว่าโซวอนเนี่ยคิดถึง Girls' Generation กันมากๆและทุกคนเนี่ยก็ยังคงรักและก็อยากเห็นผลงานต่างๆของ Girls' Generation กันอยู่ถึงแม้ว่าแม่ๆเขาเนี่ยจะอายุเยอะขึ้นกันแล้วนะครับหรือว่าจะไม่ได้มีผลงานอะไรปล่อยออกมาให้พวกเรามากนะแต่ว่า Girls' Generation นั้นเนี่ยยังไงก็ยังคงอยู่ในความทรงจำและทุกคนก็ยังคงคิดถึงผลงานต่างๆของแม่ๆกันอยู่อย่างแน่นอนเลยเราเชื่อแบบนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง